กลางกลางไหมกลางกลางไหม เช่นตรงเนี้ยกลางกลางไหม โอ้โห mark อะไรตรงนั้น งั้นฉัน mark ตรงนี้แต่นาย mark ตรงนั้น ยายเดี๋ยวมันโดด <laughs> เดี๋ยวมันโดดจริงยาย
<chuckles>
ยายหนีกันเดี๋ยวมันโดดจริง โอ้เบอร์2กับเบอร์1มาด้วยกันไงเลยถ้าเกิดว่ามันโดดตามกลับ ถึงไหมเนี่ย
ไปข้างหลัง
มันมีแบบ
ไม่มีใคร
ซ้ายมือเวกีขวามือมีรถแดงผมไม่เอารถแดงนะ
ได้
วงขึ้นเหนือ เหนือเหนือ รีบฟาร์มแล้วก็ถ้าเกิดมีกระเป๋าเข้าวงก็ใช้ถ้าไม่มีก็ รถแดงเหมือนเดิม
รีบออก ในนี้มันมีรถทองอยู่นี่
อ๋อในไอ้นั่นนะ งั้นผมไปฟาร์มที่ผม mark นะโอเคจอดหน้าบ้าน
5 minutes later.
เฮ้ยเรียบร้อย ลุ้นอยู่ตั้งนาน
ว่าจะมีใครบูชายัญไหม
เรียบร้อยเลยเฮ้ยรถใครมาอ๋อพี่เชา ตกใจหมด นึกว่าแบบผมหนีมาตรงนี้ยังมีรถตามมา <laughs> ถ้าผมหนีมาถึงนี้จะมีคนตามมายิงผมผมยืนให้ยิงนิ่งๆเลย โอเคไปด้วยกัน รู้สึกว่ามัน nerf รถตัวนี้เหลือ140แล้วนะ พี่กด boost ยังไงก็ไม่ถึง150ละ
ครับ
ก็ตอนที่เรา จำได้ไหมที่เราอัด
เอ้
กลับ
มีปักกี้อยู่
นะ
มีปักกี้อยู่ข้างหน้า
แต่ข้างหลังมันมีรถ American Muscle นะ
โอเคไปเอามา เฮ้ยกูไม่น่าโดดเลย
ไม่เป็นไรพี่
รถหาย
ผมโดดบ่อยกว่าพี่ <laughs> ผมไม่ว่าพี่หรอกพี่ขับรถตีลังกาขับรถพัง <laughs> เพราะผมทำพังเยอะกว่าพี่อีก
เฮ้ย เบอร์หนึ่งกลับมาได้
ใช่ เบรกอย่าโดดเดี๋ยวซ้ำรอยเดิม American Muscle มีคันไหมอ่ะ นั่นไง เราจะไปทางไหนอ่ะไปด้วยกันไหมหรือว่าไง
นำไปเลย
ผมยังไม่รู้เลยจะไปไหน อ๋อตรงเข้าวงตรงไปตามถนนก็เข้าวงได้ หรือเปล่า อ๋อต้องฝ่าเมืองนะถ้าจะเข้าวง ขับดีๆเด้อ อย่ากลิ้งเด้อ ถ้ากลิ้งผมกลิ้งด้วยเด้อ รถผมกลิ้งง่ายมาก
นั่น155
160แล้วพี่ <laughs> อุ้ยระเบิดด้วย ผม เอาให้พี่ขับเลย ผมพอเห็นพี่ตีลังกาผมเบรกหัวทิ่มเลย เออคิดถูกแล้วมาคนละคันเนาะ เฮ้ยมันระเบิดชนแรงมากเลยนะแสดงว่าเมื่อกี้อ่ะ
หาเสาอะ
อ๋อ มีคันเดียวใช้สอยอย่างระมัดระวัง ไอ้เลือดรถที่มันเหลือแค่นี้ไม่ใช่ว่าโดนไล่ยิงเลย <laughs> ชน
ขวาไว้
ชนต้น นะ
อย่าไปซ้ายขวาไว้
โอเค ตามทางไงนะ
อืม
ไปตรงไหนอะ
ขวาลงไป นั่นแหละเห็นยังหมู่บ้านข้างล่างอ่ะ
บ้านนี้เหรอ ได้เลย
โอ้โห
ไม่เป็นไร มาเพื่อหิว <laughs> กิบจับตรงพี่มียัง กระโดดลงตรงพอดีเลย <laughs> ตรงยังไงตรงจังหวะพี่ขยับรถไงล่ะ <laughs> ต้นไม้ เอา ขอหิวกัน ไปเลยไหมเรา เพื่อนช่วยยิงอยู่นะแต่ว่า ยิง ไปดีกว่าพี่
โอเค
เล่นยากแล้วตรงนี้
เข้าใจ
โอเค รถจอดด้านนี้นะ เรียบร้อย
ไป
รถอยู่นี่รถอยู่นี่
เดี๋ยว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 แล้วเพื่อนทำไม
เพื่อนตายไปแล้วคนหนึ่งเพื่อนตายไปคนหนึ่ง
แตก
เพื่อนยื้อไม่ไหว เอาบูชิไปด้วย โอเค
นั่นไง
อ๋อ โดน โดนดิ
อืมอีกแล้ว
มีคูณไหมมีคูณดีๆไหมไม่มีมีแค่คูณ4มีคูณไหมบูชิเพื่อนนะ คูณ8ด้วย
อืมนั่นไงกูว่าแล้ว
เออ เย้ย
ข้างหลัง
แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนวะ
เป็นไงล่ะเจอควันเทพ
เดี๋ยวไปเลยนะเออ
ใช่ไปแล้วเพื่อนก็เอารถผมไปแล้วแต่มันไปดึงอีกคนหนึ่งให้อภัยได้ เอา ก็ว่า
ไอ้ยิงกูอ่ะ
อ้วร่วง ในโกดังหน้าผม มันดึงกันอยู่มันดึงกันอยู่ เออนั่นแหละมาดึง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 นี่
เดี๋ยว
สี่ เออ เสาอยู่ข้างๆพี่ช่วยหน่อย ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ ระวังด้วยนะพี่ดึงเวลาพี่หยิบของพี่อยู่นอกวงนะ เออผมว่าพี่ไม่ต้องดึงก็ได้พี่บูเลยเก็บของผมบูได้เลย ไม่ได้หรอกดึง ต่อให้ดึงทันก็ ยังไงผมก็ฟาร์มไม่ทันละ
เกือบไป
ผมดูสถานการณ์แล้วถ้าดึงผม พี่ไป <laughs> ระหว่างพี่รอ10 วิตรงนั้นแล้วเลือดพี่จะหมดหลอดแล้ว <laughs> แล้วพี่เข้าวงไม่ทันแน่แล้วพี่ดึงผม เอาจริงๆนะจังหวะเมื่อกี้ไอ้หลังต้นไม้ ดอยของได้เลยนี่ <laughs> ว่าละทำไมพี่ใช้กระสุนเปลือง <laughs> ลังมาอยู่โน้น รีบวิ่งเหอะวงแรงนะแรงมากด้วย
กูรู้นะว่าวงแรงแต่กูจะไปแอบไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
วิ่งไปก่อน มีเสียงตีนอยู่ข้างหน้าระวังด้วย อยู่ขวา นั่นนะเดินลงไปหน้าพี่อีกเนินหนึ่ง อยู่ล่างนี้แหละ นั่นนะ ยอมโดนวงตาย